ติดไปอาตมาไปเจอกำนันอยู่คนหนึ่งใกล้จะเสียชีวิต แกก็ บอกให้แกอยู่กับลมหายใจ บอกอยู่ไม่ได้เลยครับคอยนึกถึงแต่ไปซ้อมผู้ต้องหามา เคยฆ่าปลาเห็นนะ มันทำอะไรมามันคอยนึกนะพอใกล้จะตายแล้วคอยนึก เนี่ย ไม่เคยฝึกทิ้งอารมณ์ ไม่ได้ฝึกละอกุศลเห็นไหม บาปอกุศลที่โยมเคยทำมันจะเข้ามาในใจเข้ามาในใจไอ้ตอนจะตายเนี่ยเอาละทิ้งไม่ลง โยมเอาง่ายๆโยมนั่งสมาธิแค่นาทีเดียวเดี๋ยวจะพานั่งสมาธิด้วย เอาแค่นาทีเดียวนะโยมจะคุมจิตให้นิ่งนะยังคุมไม่ค่อยอยู่เลย หลุดปั๊บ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 คิดโน่นคิดนี่แล้วโยมคิดว่าตอนโยมจะตายนะโยมจะคุมจิตให้นิ่งอะยากฝันไปเถอะ เพราะนั้นถ้าโยมไม่ฝึกณวันนี้โยมจะทำอะไรไม่ได้ตอนตาย แล้วถ้าจิตอกุศลปุ้งไปอบายก่อนจิตคิดดีปุ้งไปขึ้นสวรรค์จบสวรรค์ลงต่อขึ้นลงขึ้นลงมาอยู่อย่างเนี้ยใช่ไหม ไม่คุ้มนะ เพราะนั้นอย่างน้อยรักษาอัตภาพความเป็นมนุษย์เอาไว้ศีลห้าโยมควรจะบริบูรณ์ ทำไม่ได้วันนี้ เอาข้อเดียวก่อนก็ได้ อาตมาเนี่ย ตัวแบบว่าขี้โกงเลย นะอาตมารักษาศีลห้ายังไงรู้ไหมรักษาเวลานอนนะกราบพระสามหน ก่อนนอนรักษาศีลห้าเช้าตื่นเลิกรักษาก็ตอนนอนไม่ได้ทำผิดอะไรสบายศีลครบบริบูรณ์ <laughs> ทำตอนนอนไปเรื่อยๆ5 เดือน6 เดือนเอ๊ะ ทำไมมันต้องมาทำตอนนอนทำกลางวันก็ได้มั้งใช่ไหมก็เลยเริ่มมีความกล้าหาญที่จะมารักษาตอนกลางวัน